สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูพี่เอิญนะคะ และคุณครูพี่ยิ้มค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยอาเซียนร่วมใจค่ะ วันนี้คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ จะเป็นคลิปอะไรเอ่ย ต้องฟังคุณครูอมยิ้มพูดนะคะ
ค่ะคุณครูนะคะ ก็มีเพลงอาเซียนมาให้เด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะรับชมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เด็กๆ ไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กๆทั้งหลายรู้จักทักทายพ่อแม่ผู้ใหญ่ กล่าวคำว่าสวัสดีชาวไทย ผู้ใหญ่ชื่นใจยกมือไหว้สวัสดี สบายดีสำหรับชาวลาว 你好你好ทักทายชาวสิงคโปร์ Selamat siang ของชาวอินโดทักทายชาวอินโดพูด Selamat siang เมียนมาเพื่อนบ้านเรานะ မင်္ဂလာပါแปลว่าสวัสดี សួស្តីของกัมพูชา សួស្តីทักทายชาวฟิลิปปินส์ เวียดนามจำง่าย Xin chào ทักผู้ใหญ่เขาว่าน่ารักจัง สุดท้าย Selamat datang ใช้ได้ทั้งบรูไนและมาเลเซีย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้ชมคลิปวิดีโอเพลงอาเซียน และทำท่าทางประกอบเพลงแล้ว เด็กๆ อย่าลืมถ่ายวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย